ระยะที่เราจะวัด กรณีที่เราซื้อรถสาลี่นะคะว่าวัดระยะตรงไหนบ้างนะคะระยะแรกก็คือระยะที่ห่วงนะคะตัวสลักเนี่ยจะเสียบ พ่วงเข้ากับรถพรวนดินนะคะสังเกตตรงหางเสือนะคะพอเวลาเราจะพ่วงรถสาลี่เนี่ยเราก็เอาหางเสือตัวนี้ออกพอเอาหางเสือตัวนี้ออกถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีตรงชุดนี้ค่ะเนี่ยชุดที่ชี้เนี่ยคือชุดนี้เส้นนี้เอาออกมันก็จะเหลือตัวเหล็กตัว C เห็นไหมคะเหล็กตัว C ถ้าเป็นยี่ห้อนี้เขาก็จะมีตัวเสียบสลักให้หมดทั้งหมด3รูนะคะแต่เวลาเราพ่วงกับรถสาลี่เนี่ยเราใช้สลักตัวตรงกลางในการเสียบได้เลยนะคะ ระยะที่เราต้องการก็คือระยะด้านในนะคะว่า ขอบในอะค่ะจากตัว C เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ตัวเนี้ยขอบในของตัว C เขาจะอยู่ที่3นิ้ว เห็นไหมขอบในก็คือ8เซน นั่นแปลว่าตัวหัวเสียบสลัก ต่อท้ายนะคะที่จะเอารถสาลี่มาเสียบเนี่ย ตัวเหล็กของเราจะมีใช้เราจะทำความสูงของเหล็กอยู่ที่ประมาณ7เซนนะคะเพื่อให้ลูกค้าเวลาใส่ก็จะได้ใส่ง่ายเนี่ยค่ะตรงระยะตรงนี้นะคะ